ตอนนี้ทำกับข้าว กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เราก็จะเตรียมนะครับ ใส่หมูใส่ทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ ใส่กุ้ง ใส่ ขิงนะครับ ใส่หมู กระเทียมนะครับ แล้วก็นี่ครับ กุ้งใส่ลงไปนะครับ ก็ ลงไป ลงไป ครับนี่ วุ้นเส้นอ่านี่แหละครับ เครื่องเคียงทุกสิ่งทุกอย่าง ใส่ลงไปให้หมดให้วุ้นเส้นจุ่มน้ำนะครับ ก็กุ้งขึ้นมา อ่านี่ครับ แล้วเราก็ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน อ่านี่รากผักชียังเหลืออยู่มันจะหอมหอมก็ส่วนนี้แหละนะมันจะหอมหอมก็ส่วนนี้ใส่ลงไปให้หมดเอ้าคนเกิดวันศุกร์โอ้ยแหม คนเกิดวันศุกร์ครับได้ไพ่เจ็ดดาบ ราชินีพระจันทร์ The High Priestess The Fool Hanged Man Judgment ช่วงนี้ครับแหมวาเลนไทน์ที่ผ่านมาพาคนตื่นเช้าไม่เป็นเลยดึกเดินมืดค่ำหรือใครบางคนสว่างหรือนี่ The Fool ยังไปต่ออีกนะแหมวาเลนไทน์วาเลนไทน์จริงวันแห่งความรักนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าการงานเนี่ยเจ็ดดาบ The Fool ไม่ค่อยอยากจะทำ No Fear เดี๋ยวว่ากันที่หลังนะครับบางคนก็ไปทำงานแต่บางคนก็ไปเที่ยวต่อนี่ครับความสนุกล้านลาคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ฉันจะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ฉันมีความผาสุกในช่วงนี้เนี่ย เรื่องของการงานจริงๆก็ถือว่ามีความรับผิดชอบอยู่นะแต่บางทีอาจจะแบ่งเวลานะครับในช่วงนี้การเงินใช้เงินเก่งใจกว้างใจใหญ่ The Fool นะครับบางคนก็ไปเที่ยวต่อนะครับซื้อความสุขทุกอย่างให้คนรักเขาเรียกว่าวาเลนไทน์สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนู่นเลยยาวไปยันมาฆะก็มีนะครับมาฆบูชาเลยนี่ครับ The Fool เขาเรียกว่าความพึงพอใจ ใช้เงินซื้อความสุขทุกอย่างนะครับในช่วงนี้แต่จะมีดวงดีมีโชคมีลาภกับสามตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชนให้โชคนะครับเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามีความสุขความสุขความอิสระเสรีพบรักด้วยเนี่ยใน Judgment ยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะเพราะอาจารย์บอกแล้วว่าวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นยังไงช่วงนี้ก็มีความผาสุกกันทุกอย่างเลยคนโสดนะครับเรียกว่าพบรักแน่นอนแบบกระทันหันตัดสินใจพึงพอใจขอกันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้นะครับแสดงความรักความพึงพอใจแหวนเพชรแหวนสิ่งต่างๆนี่ครับส่วนคนที่มีครอบครัวก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวมีความผาสุกนี่เรียกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะเรื่องของสุขภาพครับในช่วงนี้ปวดเมื่อยแขนขาหลังกล้ามเนื้อนะครับก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะ The Fool ก็แหมเคล็ดขัดยอกเป็นเรื่องธรรมดา นะครับสำหรับคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีโอกาสนะครับเรียกว่าทานยาหาหมอเหมือนกันนะครับอ่ะให้ไปทำบุญกับคนอายุน้อยเนาะเด็กพิกงพิการอุ้ยเดี๋ยวอาจารย์ไปก่อนนะครับนี่ทำกับข้าวไว้ นะครับ นี่วุ้นเส้นนะครับเราก็ต้องเอามานะครับขึ้นกุ้งกลับด้านนะครับกลับเพื่อที่จะให้นะครับเรียกว่าทั่วถึงนะครับทั่วถึงช่วงนี้ อ่า อร่อยดี วาเลนไทน์ ที่ผ่านมา คอมเมนต์